รู้หรือเปล่าว่าแบคทีเรียมีอยู่ทุกที่ โดยเฉพาะมีดที่คุณใช้อยู่เป็นประจำ
ถ้าไม่เชื่อทดสอบดูสิครับ
เพราะแบคทีเรียและสิ่งสกปรกที่สะสมทำให้มีดของคุณมีกลิ่น
คงไม่ดีแน่ ถ้าคุณยังไม่เปลี่ยนตั้งแต่วันนี้ ขอแนะนำ Healthy Cut นวัตกรรมมีดเพื่อสุขภาพที่ทั่วโลกยอมรับ ด้วยเทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัย และขั้นตอนการตรวจสอบที่เข้มงวด จึงได้มีด ceramic คุณภาพสูงแบบเฉพาะของ Healthy Cut ทำความสะอาดง่าย หมดปัญหาเรื่องสิ่งสกปรกสะสม ไม่เป็นสนิม และไม่ทำให้อาหารปนเปื้อน จึงไม่ทิ้งกลิ่นหรือสารตกค้างเหมือนมีดทั่วไป
นอกจากนี้ Healthy Cut ยังลดปฏิกิริยาออกซิเดชันกับผักและผลไม้ทำให้ยังสดและไม่เปลี่ยนสี คงคุณค่าของสารอาหารครบถ้วน 1577 Home Shopping ท้าคุณพิสูจน์ความมหัศจรรย์ของใบมีด ceramic คมเต็มประสิทธิภาพไม่ต้องลับตลอดการใช้งาน
Healthy Cut ไม่ทำให้ผลไม้ดำหั่นได้ชิ้นสวยพอคำน่าทานค่ะ ปกติลูกสาวไม่ชอบทานผลไม้เลย แต่เดี๋ยวนี้ทานผลไม้มากขึ้น ต้องขอบคุณ Healthy Cut ค่ะ
ไม่เคยใส่ใจในความสะอาดของมีดมาก่อน จนกระทั่งลูกซื้อ Healthy Cut มาให้ใช้ ถึงเข้าใจว่าความสะอาดของมีดมันดีต่อสุขภาพของเราจริงๆ
1577 Home Shopping ขอเสนอ Healthy Cut มีด ceramic เพื่อสุขภาพ ประกอบด้วยมีด 6 นิ้วราคา 4,500 บาท มีด 5 นิ้วราคา 3,500 บาท และมีด 4 นิ้วราคา 2,500 บาท รวมมูลค่า 1,500 บาท พร้อมขาตั้งอะคริลิกแท้ และมีดปอกผลไม้ ceramic รวมมูลค่ากว่า 3,900 บาท ฟรี ทั้งหมดนี้จำหน่ายในราคา 8,500 บาทเท่านั้น แต่จะพิเศษยิ่งกว่านั้น ถ้าโทรมา 20 สายแรก ซื้อได้ในราคาเพียง 3,800 บาท ของแท้ต้อง 1577 Home Shopping ที่เดียว โทร 1577 หรือ 022904999 พร้อมจัดส่งฟรีทั่วประเทศ